ขุดบ่อแล้วเจอตาน้ำจริงไหม การขุดบ่อน้ำเป็นเรื่องที่หลายท่านคาดหวังว่าจะขุดแล้วเจอน้ำเลย หรือดีกว่านั้นคือขุดแล้วเจอตาน้ำแต่น่าเสียดายที่ไม่ใช่ทุกพื้นที่จะเจอน้ำใต้ดินหรือเจอตาน้ำได้ง่ายๆ เพราะมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างที่ควรรู้ก่อนการลงมือ ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการเจอตาน้ำหนึ่งเลย ลักษณะภูมิประเทศ คือพื้นที่ที่ต่ำกว่าบริเวณโดยรอบ หรืออยู่ในร่องน้ำเก่า มีโอกาสเจอน้ำมากกว่า ที่ดินที่ใกล้เชิงเขา เนินเขา ป่าชื้น มักมีน้ำใต้ดิน หรือแหล่งน้ำซึมอยู่ 2. ชั้นดินและชั้นหินใต้ดิน คือดินทรายหรือดินร่วนปนกรวด มักซึมน้ำได้ดี และสะสมน้ำใต้ดินไว้ ถ้าเป็นดินเหนียวล้วน หรือเจอชั้นหินดานลึก โอกาสเจอน้ำน้อย ต้องเจาะถึงชั้นเก็บน้ำใต้ดิน ถึงจะเจอน้ำซึมขึ้นมา 3. ระดับน้ำใต้ดิน คือระดับที่น้ำซึมอยู่ใต้ดิน หากขุดถึงระดับนี้ก็จะเริ่มมีน้ำไหลเข้าบ่อ หรือในที่ลุ่มมักอยู่ไม่ลึก 2-5 เมตร แต่อยู่ในที่สูงอาจจะขุดลึกถึงประมาณ 10 เมตรเลย 4. ฤดูกาลและปริมาณฝน ถ้าหน้าน้ำอาจดูเหมือนมีตาน้ำ แต่จริงๆ เป็นน้ำผิวดินที่แทรกลงมา ถ้าหน้าแล้งแล้วยังมีน้ำซึม แปลว่ามีแหล่งน้ำใต้ดินจริง ๆ 5. ข้อมูลท้องถิ่น หรือถามชาวบ้านในพื้นที่ คือการถามคนเก่าแก่ในพื้นที่ มักมีข้อมูลว่าตรงไหนเคยขุดแล้วเจอน้ำ หรืออาจเคยมีบ่อเก่า หรือตาน้ำธรรมชาติที่ถมไปแล้ว 6. วิธีขุดและความลึกของบ่อ การขุดบ่อตื้น 2-4 เมตร ดีในหน้าฝน แต่อาจจะแห้งในหน้าแล้ง การขุดบ่อลึก 10 เมตรขึ้นไป มีโอกาสที่จะเจอตาน้ำใต้ดินสูง เทคนิคเพื่อเพิ่มโอกาสที่จะเจอตาน้ำ 1. เลือกจุดขุดที่เป็นที่ต่ำสุดของพื้นที่ 2. สังเกตดินชื้น ดินเปียก แม้ไม่มีฝนตก 3. ใช้ผู้เชี่ยวชาญหรือเครื่องมือวัดระดับน้ำใต้ดิน 4. สำรวจด้วยภูมิปัญญาชาวบ้าน เช่นการปักไม้ตรวจน้ำ หรือสังเกตพืชบางชนิดที่ขึ้นในที่ชื้นลึก สรุปเลย การขุดบ่อให้เจอตาน้ำไม่ใช่เรื่องฟลุก แต่เป็นเรื่องของข้อมูลและการวางแผน ยิ่งรู้ข้อมูลใต้ดินมาก โอกาสเจอน้ำดี น้ำใส น้ำไหลต่อเนื่องก็ยิ่งสูงขึ้น หวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้ทุกท่านเข้าใจเกี่ยวกับตาน้ำ และหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโคกหนองนา กดติดตามไว้ได้เลย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆ ขอบคุณครับ